อ่าสวัสดีครับช่างแล็กนะครับคลิปนี้นะครับเป็นการ test อ่าอินเวอร์เตอร์นะครับ on grid นะขนาด ห้าพัน วัตต์นะครับตัวนี้นะครับ อ่าเป็นของทางร้านเองนะครับกำลัง test run อยู่นะครับเดี๋ยวถ้า test เสร็จนะครับอ่าไม่มีอะไรผิดปกติก็ตัวนี้ก็จะวางขายนะครับแต่ตัวนี้นะครับก็มีคนจองไว้แล้วนะครับเดี๋ยวต้องดูอีกทีนะครับว่าพี่เขาจะเอาไหมถ้า อ่าหลุดจองนะครับใครที่สนใจนะครับตัวนี้ผม วางขายอยู่เดี๋ยวบอกราคาหน้าเพจนะครับแฟนเพจช่างแล็กนะครับตัวนี้ผมได้มาจากบริษัทนะครับงานงานส่งเคมนะ ก็เป็นงานมือสองนั่นแหละนะครับใช้งานมาแล้วนะครับรู้สึกว่า อาจจะ เปลี่ยนรุ่นนะครับส่งคืนบริษัทก็ตัวนี้ก็ได้มานะครับเดี๋ยววางเดี๋ยวเปิดราคาหน้าแฟนเพจนะแต่อย่างที่บอกตัวนี้ติดจองไว้แล้วนะครับเดี๋ยวดูก่อนว่า พี่เขาจะเอาไหมนะครับตอนนี้กำลัง test run อยู่นะครับ ที่ผลิตได้ตอนนี้นะครับนี่ มิเตอร์เห็นไหม นี่หมุนติ้วๆเลยนะครับ นี่ผลิตได้ตอนนี้ กระแสไฟที่ผลิตออกมาได้ฝั่ง เอ ซี ก็ ห้า แอมป์นะครับก็ราวๆพันนิดๆนะครับ ห้าจุดหนึ่ง ห้าจุดสอง แอมป์ก็พันกว่าวัตต์นะครับที่ผลิตได้ตอนนี้นะครับ นี่ ตัวนี้นะครับเป็นระบบ High Volt นะครับต่อได้ตั้งแต่ นะสเปคเครื่องเขียนไว้เริ่มรันตั้งแต่ ทำงานได้ตั้งแต่ แปดสิบ โวลต์ยัน ห้าร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับนี่สเปคอยู่ด้านนี้นะครับ แปดสิบ ถึง ห้าร้อยห้าสิบ โวลต์แต่ แปดสิบ มา แปดสิบ โวลต์ไม่น่าจะรันได้แล้วนะครับอย่างน้อยๆก็ ร้อยกว่าขึ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ หรือว่าง่ายๆก็ สี่แผงขึ้นไป สี่แผงจนถึงสิบแผงนะครับตัวนี้นะหนึ่ง string ตั้งแต่สี่ถึงสิบแผงตัวนี้รันได้นะครับผลิตกำลังวัตต์ได้เต็มนะครับซึ่งตัวนี้ผมมีกันย้อนให้ด้วยนะครับมีกันย้อนมี surge อ่าไม่ใช่มี surge มี ซี ที กันย้อนให้ด้วยนะครับเป็นชุดของมันเอง เลยนะครับแต่ ระบบกันย้อนก็ไปศึกษาวิธีใช้กันเองนะครับรุ่นนี้ผม ไม่เคยใช้นะครับก็ไม่เคยตั้งค่ากันย้อนแต่ยังไงก็คิดว่าไม่น่าจะเกินความสามารถรุ่นนี้ จะเป็นลักษณะแบบนี้มีแค่สัญลักษณ์แบบนี้ นะครับไม่มีหน้าจอใดๆมีแค่นี้เองเรียบๆง่ายๆสไตล์เครื่อง on grid ก็เป็นเขาติดทิ้งไว้เลยนะครับเป็นตัวนี้กันน้ำนะครับ ไอ พี หกสิบแปด หรือเปล่า นะครับ นี่ ไอ พี หกสิบห้า มาตรฐานระดับ ไอ พี หกสิบห้า ก็คือกันน้ำกันฝนนะครับไม่ใช่จับไปจุ่มน้ำนะกันน้ำเข้ากันน้ำฝนนั่นเองนะครับ ก็กันน้ำได้นะก็ติดไว้ภายนอกได้นะครับแต่ก็ไม่แนะนำก็ติดไว้ร่มๆหน่อยที่โล่งๆนะครับจะได้ระบายความร้อนอได้ดีนะครับ ก็เครื่องไม่น่าจะมีปัญหาอะไรก็ test run มา ตั้งแต่เช้าแล้วนะครับตอนนี้ก็เกือบๆจะเที่ยงวัน นะครับก็ผลิตได้อยู่ที่พันกว่าวัตต์ตอนนี้นะครับเนื่องจากว่าแผงผมนะครับ มีแค่นี้เองนะครับ ให้ดูแผงกันสักหน่อยนะครับ มีแผงตัวนี้เป็น mono สามร้อยสามสิบ วัตต์ สี่แผ่นนะครับ แล้วก็ตอนนี้จะเห็นได้ว่าเนี่ยเห็นไหมมีเงามาบังแล้วเงาเสาไฟนะครับ ตัวนี้นะครับมันเป็น mono เอ่อมันไม่ใช่ half cell เพราะฉะนั้นแล้วถ้ามีเงามาบังแบบนี้แรงดันเฉลี่ยต่ออทุกแผ่น เนื่องจากเป็นระบบอนุกรม แรงดันมันจะตกนะครับ เมื่อมีเงามาบังแบบนี้นะค่อนข้างที่จะสูญเสียไปเยอะเลยนะครับ อีก สี่ แผ่นนะครับเป็น mono นะครับ สี่ร้อยสี่สิบ วัตต์เป็น มือสองนะครับ อยู่ตรงนั้นทำเป็นหลังคาซุ้มต้นไม้นะครับ ตัวนั้นเป็นของมือสองแล้วอีกอย่างมันไม่ใช่มือสองมันเป็นแผ่นที่ แผ่นแตกนะครับรับมาจากร้านเขาอีกทีนึงนะครับ แผ่นแตกละเอียดเลย เพราะฉะนั้นการผลิตกำลังไฟมันก็จะ drop ลงไปเยอะเลยนะครับ ผลิตกำลังไฟได้นิดเดียว เพราะฉะนั้นอย่างที่เห็นนะครับแปดแผ่นตอนนี้นะเครื่องผมผลิตได้แค่นะครับ พันกว่าวัตต์นะครับนี่เห็นไหม ห้าจุดสาม แอมป์ ห้าจุดสาม ก็พันเอ็ดพันสองนะครับ อ่าพันเอ็ดพันสองร้อยวัตต์นะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเครื่องนี้เนาะยี่ห้อนี้นะครับนี่เห็นไหม คุ้นๆกันดีนะครับ แต่ผมไม่รู้หรอกว่ามัน ตัวนี้มันเกรดขนาดไหน เกรดแท้ไหมหรือว่ายังไง แต่ไส้ในอย่างที่โพสต์ไปแล้วนะครับไส้ในก็ค่อนข้างที่จะเทพเลยนะครับ แน่นเอียดเลยไส้ในมาตรฐานแน่นอนนะครับ ไม่มีพัดลมระบายความร้อนนะครับ ตัวนี้ไม่จำเป็นเพราะว่า heatsink เขาใหญ่มากนะครับ เครื่องนี้หนักมากๆเลยนะครับ น้ำหนักเยอะมากๆนะครับ ก็วัตต์เต็มแน่นอนนะครับ ตัวนี้การันตีเนาะโอเคนะครับ ใครสนใจนะครับ ใครสนใจนะครับ ฝากคอมเมนต์ไว้นะครับ ถ้าใครกำลังมองหา on grid อยู่ ผมมีอีกอ่าผมมีอีกจะมาอีกอยู่นะครับ แต่ไม่ใช่รุ่นนี้หรอกนะครับ แต่เป็น ห้า กิโลวัตต์เหมือนกันนะครับ ห้าพัน วัตต์เหมือนกัน ตัวใหญ่กว่านี้อีกนะครับ แต่ไม่ใช่ยี่ห้อนี้เป็นคนละรุ่นกันนะครับ ใครที่กำลังมองหาเครื่อง on grid อยู่ก็ จองไว้ได้เลย ติดต่อไว้ได้เลยนะครับ มีอีกประมาณ ประมาณ สามสี่ เครื่อง แต่ตอนนี้ยังไม่ test ยังไม่ทันได้ test เครื่องนะครับ เดี๋ยวเอาออกมาปล่อยเรื่อยๆนะครับ ใครเอาก่อนได้ก่อนนะครับ ตัวนี้มี ซี ที กันย้อนให้ มีระบบ Wi-Fi ให้นะครับ ครบเลยตัวนี้นะครับ ก็สนใจก็จองได้นะครับผม โอเคนะครับ คลิปนี้ก็คงจะขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วแหละ เพราะว่าก็ test กำลังวัตต์เฉยๆ ซึ่งระบบ on grid นี่มัน ไม่ค่อยจะมีปัญหาอยู่แล้ว ถ้าทำงานได้ก็คือทำงานเลยนะครับ แต่ถ้ามีปัญหาก็คือไม่ทำงานเลยแค่นั้นเอง ถ้า run ได้พันวัตต์ ถ้าแผงคุณมีเยอะแผงพอ สามสี่ พันวัตต์สบายๆนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ